สวัสดีครับ คุณกำลังรับชมรับฟังคลิปหลอนๆจาก The Ghost Radio สนับสนุนโดยลอตเตอรี่ออนไลน์ต้องกองสลาก ดอท คอม
คุณนิดมาพร้อมกับเหตุการณ์ที่คุณนิดได้เข้าไปพักรีสอร์ทของเพื่อน ที่เพิ่งรีโนเวทใหม่ และก็ไปพบเจอกับเรื่องราวสุดสะพรึง เหตุการณ์นี้ย้อนกลับไปเมื่อ สิบห้า ปีที่ผ่านมาครับ มาพร้อมกับเรื่องนักแสดงปริศนา มาติดตามฟังเรื่องนี้กันเป็นสายที่หกกับสายของคุณนิดกันเลยครับ สวัสดีครับคุณนิด
สวัสดีค่ะพี่แจ๊ค
ครับผมคุณนิดตอนนี้โทรศัพท์มาจากแถวไหนครับ
ขอนแก่นค่ะ
ที่จังหวัดขอนแก่นนะ
ใช่ค่ะ
ฝนเพิ่งตกไปเมื่อช่วงเย็นผมจำได้
ใช่ค่ะตกหนักมาก
เออนะครับบรรยากาศดีตอนนี้ต้องบอกว่าเย็นสบาย
ดีมากเลยค่ะพี่แจ๊ค
เหมาะแก่การคุยเรื่องผีๆสางๆแบบนี้เนี่ยนะฮะช่วงยามวิกาลแบบนี้ เออคุณนิดเราเคยคุยกันแล้วหรือยัง
ค่ะ ไม่เคยค่ะรายการพี่แจ๊คคือรายการแรกที่มาเล่าเรื่องผีเลยค่ะ
โหและปกติในติดตามฟังสดหรือว่าย้อนหลังเป็นหลัก
ทั้งสดทั้งย้อนหลังค่ะคือถ้าวันไหนรายการมาสดก็จะฟังสดแต่ถ้าเวลาทำงานก็คือจะฟังย้อนหลังนะคะ
โอ้โหฟังแต่เรื่องผีอย่างเดียว
ก็คือบางทีเวลาเจอก็แบบมีความรู้สึกว่าเอ้ยที่เราเจอมันใช่หรือเปล่าอะไรเงี้ยค่ะแต่เรื่องนี้ที่จะมาเล่าก็คือเป็นเรื่องที่ทำให้เรารู้สึกว่าเราไม่ได้กึ่งหลับกึ่งตื่นเราเห็นกับตาไม่น่าจะเป็นตาฝาดหรือละเมอฝันอะไรแบบเนี้ยค่ะ
อืม อืม อืมอืมอืม น่าสนใจเลยฮะเพราะว่าเรื่องนี้ที่คุณนิดบอกว่ามันเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นตรงเมื่อสิบห้าปีที่แล้วตอนนั้นเนี่ยไปพักรีสอร์ทของเพื่อนเลยถูกไหม
ถูกต้องค่ะ
เพื่อนรีโนเวทรีสอร์ทใหม่ก็เลยมานิดมาพักหน่อย แล้วก็ไปเจอเรื่องนี้มาเป็นยังไงครับนักแสดงปริศนา
ค่ะขอเกริ่นก่อนเลยว่าจริงๆแล้วมันจะเป็นเรื่องที่ซับซ้อนนิดนึงนะคะเขาจะมาในแบบที่
ครับ
ฟังแล้ว มันก็ชื่อเรื่องก็อาจจะไม่ได้ตรงกับตัวเนื้อเรื่องเท่าไหร่เพราะว่าชื่อเรื่องตั้งยากมากเลยค่ะงั้นนิดขอเริ่มเล่าเลยนะคะ
อืม ครับ ได้เลยฮะคุณนิดค่อยๆเล่านะลำดับเรื่องดีๆนะ
ตื่นเต้นนิดนึงค่ะแต่จะพยายามทำให้ดีที่สุดค่ะ
เอ้ย โอเคได้ครับ
เมื่อประมาณสิบห้าปีที่แล้วนะคะก็คือตอนนั้นนิดจะอยู่ประมาณม.ต้นค่ะนิดจะมีเพื่อนอยู่คนนึงที่เราเป็นเพื่อนกันทั้งคุณแม่แล้วก็ตัวนิดและเขาเองนะนะคะจะขอแทนชื่อเขาว่านกนะคะเป็นนามสมมุติ
ครับ
นกเนี่ยจะเป็นนักเรียนที่เรียนอยู่กรุงเทพค่ะแต่ตัวแม่เขามาแต่งงานแล้วก็ย้ายมาอยู่ที่อุดรทำธุรกิจรีสอร์ท ซึ่งช่วงปิดเทอม นกเนี่ยจะมาที่อุดรนะคะแล้วเขาจะต้องมานอนคนเดียวแม่ก็เลยอนุญาตให้นิดไปนอนกับนกที่รีสอร์ทนะคะ
ครับ อืม
ซึ่งตัวรีสอร์ทนี้จะอยู่ทางเส้นเลี่ยงเมืองของจังหวัดบ้านเกิดของนิดนะคะ
ครับ
ตัวรีสอร์ทเนี่ยมันไม่ได้อยู่ใกล้ที่ที่เป็นแบบสถานที่ท่องเที่ยวฉะนั้นคนที่แวะเวียนเข้ามาก็จะเป็นเหมือนกับใช้เป็นห้องสุขสำราญชั่วคราวเรียกแบบนี้ดีกว่านะคะเป็นห้องสุขสำราญชั่วคราว
อืม อืม อืม
เวลาเราไปอยู่ผู้ใหญ่เขาก็จะเตือนว่าอย่าออกมากลางค่ำกลางคืนนะเขาไม่ได้เตือนเรื่องผีนะคะพี่แจ็คแต่เขาบอกว่าคนที่เข้ามาใช้บริการเนี่ยเขามาเพื่อสุขสำราญชั่วคราวฉะนั้นเราเป็นผู้หญิงสองคนให้ระวังตัว
ครับ อืม อืม อืม
แล้วด้วยที่ช่วงนั้นนะคะพี่แจ็ค ข่าวเรื่อง พระอุ้มหมาแม่ชีอุ้มแมวดังมาก
อืมอืม อืม อืม
ค่ะซึ่งคืนแรกที่นิดไปนอนเนี่ยนิดก็ เป็นเพื่อนสนิทกับนกใช่ไหมคะเราก็จะเล่นกันในสมัยนั้นเนี่ย ของที่เป็นของเล่นเนี่ยมันยังไม่มีสมาร์ทโฟนถ้าจะเล่นก็คือต้องเล่นในคอม
อืม
ตัวนิดกับนกก็เลยเล่นกันแบบใช้หมอนฟาดกันคุยกันสนุกสนานกันทั้งคืนเราซึ่งก็จะเสียงดังแต่ผู้ใหญ่ก็ไม่ได้ว่าอะไรค่ะเพราะตัวรีสอร์ทเนี่ยค่อนข้างจะกว้างแล้วก็ใหญ่อยู่เหมือนกัน
อืม
คืนแรกผ่านไปไม่เกิดอะไรค่ะแต่คืนที่สองเนี่ย เรากำลังคุยเล่นกันแล้วเราเห็นเป็นเงาคนนะคะพี่แจ็ค
ครับ
เดินวูบผ่านหน้าต่างไปซึ่งหน้าต่างห้องมันเป็นบานเกล็ดแล้วไม่มีผ้าม่าน
อืม
นิดกับนิดกับนกจะนั่งกันอยู่ปลายเตียงซึ่งปลายเตียงเนี่ยจะเห็นแบบแวบๆหน้าต่างพอดีแล้วเราก็เห็นแบบเหมือนมีคนเดินฟึบไป
ครับ
ซึ่งตอนนั้นเป็นเวลาประมาณสี่ทุ่มแล้วสี่ทุ่มนี่คือครัวจะปิดแล้วจะไม่มีการเสิร์ฟหรือมีการสั่งอาหารใดๆแล้วนะคะฉะนั้นเป็นไปไม่ได้เลยที่จะเป็นพนักงานของรีสอร์ท
อืม ครับ
เช้าวันรุ่งขึ้น พวกเราก็กลัวเรื่องพระอุ้มหมาแม่ชีอุ้มแมวกันด้วยตามภาษาเด็กเราได้ยินมาว่าผีปอบเนี่ยเขาจะกลัวหนามพุทราของคมพวกหนามไผ่ใบหนาด
ครับ อืม อืม
เราก็เลยพากันไปหากิ่งพุทราที่มีหนามนะคะพี่แจ็คมาเสียบไว้ตรงที่เป็น
อืม
ช่องบานเกล็ด
ครับ
เสียบไว้ กิ่งไผ่หนามพุทราเรียงกันเลยกะว่ากันได้แน่นอน
อืม
ซึ่งวันที่สองวันที่สามผ่านไปเราก็ยังเห็นเงาแวบผ่านหน้าห้อง
ครับ
ตลอด จนกระทั่งมีช่วงหนึ่งที่นกเขากลับไปนะคะที่กรุงเทพแล้วช่วงที่นกกลับไปทางรีสอร์ทก็เลยพยายาม renovate ใหม่เพื่อที่จะเพิ่มจุดน่าสนใจของรีสอร์ทไม่ให้เป็นแค่รีสอร์ทไว้สุขสำราญชั่วคราวและ
ครับ
กะจะทำเป็นแบบสวนอาหารค่ะ
อืม ๆ
การออกแบบสวนอาหารของเขาก็คือจะทำเป็นเหมือนลานศิลปะวัฒนธรรมนะคะ
ครับ
ก็คือจะสร้างเวทีเป็นเหมือนรูปเครื่องหมายบวกแล้วก็มีเวทีตรงกลาง
อืม
ก็คือตรงกะขาเครื่องหมายบวกเนี่ยจะเป็นเหมือนกับสะพานทางเดินนะคะแล้วตรงกลางก็เป็นเวทีใช่ไหมคะ
ครับ
งานที่เขาจะใช้เปิดตัวเนี่ยก็คือเป็นงานลอยกระทงในปีนั้น
อืม
แล้วทีเนี้ยเขาแต่งเป็นแบบสไตล์แบบบายนสไตล์แบบเขมรนะคะ
ครับ
แต่ของทั้งหมดเป็นของใหม่ฉะนั้นจะไม่มีอะไรติดมากับของนะคะ
อืม
และทีนี้ด้วยความที่ว่าโรงเรียนของนิดเนี่ยเป็นโรงเรียนที่เขาอวดนิดนึงก็คือเป็นอันดับหนึ่งด้านการแสดงนาฏศิลป์ในตอนนั้นนะคะ
ครับ ครับ
คุณแม่ของเพื่อนเนี่ยก็เลยไปคุยกับคุณครูว่าจะขอจ้างนักเรียนมาทำการแสดง
อืม
โดยให้ธีมคอนเซ็ปต์เป็นเหมือนกับประมาณว่าเป็นพิธีบวงสรวงมีรำบายศรีสู่ขวัญ
ครับ
มีการเดินเชิญพานมีแบบมีพราหมณ์มีลูกสาวพราหมณ์แบบนี้นะคะ
อืม
ทีนี้ตอนช่วงซ้อมทุกอย่างก็เป็นไปได้ด้วยดีแต่ว่านิดอะจะเห็นมีผู้หญิงอยู่คนหนึ่งที่เขายืนพิงอยู่ต้นไม้แล้วเขาใส่ชุดเป็นเหมือนกับนุ่งผ้าคาดอกเป็นสีเปลือกไม้กับโจงกระเบนนะคะยืนพิงอยู่
อืม ครับ ครับ
นิดเลยเข้าใจว่าอ๋ออาจจะเป็นนักแสดงที่มาจากสถาบันอื่นเขาอาจจะไม่ได้จ้างแค่โรงเรียนเราโรงเรียนเดียวหรือเปล่า
อืม ๆ
ซึ่งวันซ้อมก็จะเห็นเขาแบบนี้ทุกวันนะคะแต่ว่าพอหมดคิวซ้อมเราเสร็จปุ๊บครูก็จะรับตัวพวกเราเนี่ยกลับไปที่โรงเรียนก่อนเพื่อที่จะแบบไปซ้อมสำทับเพิ่มเติมแล้วก็บอกว่าตรงไหนผิดพลาดบ้างต้องจัดท่าจัดทางยังไงอะไรแบบนี้ค่ะ
ครับ
พอถึงช่วงซ้อมเนี่ยคือนิดก็จะไม่ได้ไปนอนกับนกนะคะเพราะว่านิดต้องมีซ้อมรำต่อ
อืมอืม
จนดึกที่โรงเรียนแล้วทีนี้ก็จะกลับไปนอนที่บ้าน
ครับ
เสร็จแล้วทีเนี้ยคืนวันงานนะคะตัวนิดเองด้วยความที่เป็นเด็กเส้น
อืม
ครูก็เลยมอบหน้าที่อีกหน้าที่หนึ่งให้ก็คือเป็นหน้าที่ลูกสาวพราหมณ์ถือพานบายศรีเดินนำขบวน
ครับ
แล้วชุดแรกที่ต้องใส่เป็นชุดสบายเฉียงค่ะก็คือจะเปิดตรงช่วงคอนิดก็เลยจำเป็นต้องถอดสร้อยพระที่ใส่มาไว้ตลอด
อืม
ออกแล้วทีเนี้ย นิดก็ยังเห็นผู้หญิงคนนั้นน่ะยืนอยู่ที่เดิมเลยค่ะนิดก็ยังสงสัยมาจนถึงทุกวันนี้ว่าเอ๊ะหรือว่าเขาเป็นเหมือนพนักงานต้อนรับหรือว่าเขาแบบเป็นเด็กเสิร์ฟที่พิเศษหรือเปล่าอะไรแบบเนี้ยเพราะคนอื่นเขาก็ใส่ชุดเสิร์ฟธรรมดาค่ะ
อืม ครับ อืม
พอการแสดงจบลง คืนนั้นน่ะนิดก็เลยขอแม่นอนกับนก
อืม
เพราะว่าเราจะได้นอนคุยกันก่อนที่วันรุ่งขึ้นนะคะนกเขาอ่ะจะกลับไปกรุงเทพ เสร็จแล้วทีนี้ในคืนนั้นคือตอนนั้น เราก็มีแฟนกันทั้งคู่นะคะพี่แจ็ค
ครับ
ปกติเนี่ยเราจะคุยโทรศัพท์กับแฟนเนี่ยสลับเวลากันอย่างเช่นนิดคุยหกโมงเย็นนกจะคุยทุ่มหนึ่ง
อืม
แต่ว่าวันนั้นเนี่ยแฟนเราสองคนดันโทรมาชนกันค่ะพี่แจ็ค
ครับ
แล้วด้วยความที่เด็กวัยรุ่นคุยโทรศัพท์กับแฟนก็จะบอกโอ๊ยตัวเองอะไรเงี้ยแล้วเสียงมันตีกันมันดัง
อ่าอ่า อ่าอ่าอ่า
ตอนนั้นนิดก็เลยบอกนกว่าเออเดี๋ยวฉันเอาไปคุยโทรศัพท์ข้างนอกเอง
ต้องแยก
ต้องแยกคุยไม่งั้นเสียงตีกัน
อืมอืม อืม
ตอนนั้นคือแบบเราไม่ไม่ได้คิดถึงเรื่องผีหรือเรื่องอะไรแล้วเพราะว่า นิดถามนกนกก็บอกว่านกก็ไม่เจอใครมาเดินผ่านหน้าห้องอุ้ยพี่แจ็คหนูขนลุก
ครับ อ่าอ่าอ่า
นิดก็เดินคุยกับแฟนไปเรื่อยๆค่ะจนไปหยุดอยู่ใต้ต้นไม้คือนิดก็แบบ
อ่า
เฮ้ยตัวเองวันนี้เขาคิดถึงตัวเองมากเลยเขาลำนะคนแบบชมเยอะแยะเลยแล้วเสร็จปุ๊บความเขินที่แฟนชมเรากลับมา
อ่า
เราก็เลยเงยหน้าขึ้นไปมองบนต้นไม้แบบเขินอาย
อ่า อ่า
จังหวะที่นิดเงยขึ้นไปมองบนต้นไม้
อ่า
ปุ๊บ นิดเห็นผู้หญิงใส่ชุดแบบที่นิดเห็นยืนพิงต้นไม้ตรงลานแสดงอะค่ะ
อ่า ชุดที่คิดว่าเป็นพนักงานต้อนรับเป็นนักแสดงอะนะ
เขา คนนั้นเลยค่ะ
เออเออเออ
เขานั่งห้อยขาลงมาจากกิ่งไม้ที่สูงแบบ
เฮ้ ยไปนั่ง
สูงมากอะพี่
ไปนั่งบ้าอะไรบนต้นไม้วะ
ใช่แล้วเขาก็ก้มลงมามองแบบก้มลงมามองสีหน้าเรียบเฉยมาก
เออ เออ เออ
แล้วเขาแล้วนิดกับเขาก็แบบจ้องกันอยู่แบบนั้นสักพักหนึ่ง
เออ
คือจากอารมณ์ที่เขินแฟนมันหมดไปแล้วค่ะพี่แจ็ค
ครับครับ
นิดก็เลยบอกแฟนว่าตัวเอง
เออ
แป๊บนึงนะ
เออ
อย่าเพิ่งวางสายเขานะ
ครับ
และนิดก็ค่อยๆเดินไปเคาะประตูห้องเพราะว่าห้องอ่ะมันเป็นแบบล็อกออโต้ไงคะ
เออ
เป็นเหมือนประตูโรงแรมที่มันต้องเปิดจากข้างในเข้าไป
ต้องให้ข้างในเปิด
ใช่
อืม
เพื่อนก็เลยเดินมาแล้วเปิดประตูทางนั้นก็ยังกุ้งกิ้งอยู่ยังแบบโอ๊ยตัวเองแป๊บนึงนะเพื่อนมาเคาะประตูพอเปิดไปเสร็จปุ๊บเขาเห็นหน้าเขาก็ถามว่า
เออ
เป็นไรอ่ะทะเลาะกับแฟนเหรอ
อ่า
นิดก็ส่ายหน้าเปล่าขอเข้าไปก่อนเดี๋ยวเราให้ฟัง
ครับ
แล้วเสร็จปุ๊บเหมือนเพื่อนเห็นสีหน้าเราไม่ดีเขาก็เลยแบบประมาณว่าเฮ้ยตัวเองแค่นี้กันนะสีหน้านิดดูไม่ค่อยดีเลยแล้วเขาก็วางสายกันไป
อืม อืม
เขาก็แบบ ดึงเราไปนั่งตรงเตียงแล้วเขาก็แบบนั่งนั่งขัดสมาธิ แล้วก็นั่งนั่งมองหน้าเราแล้วก็ถามว่า เป็นอะไรอ่ะทำไมหน้าตาไม่ค่อยดีเลย
อืม
ใจนิดตอนนั้นคือ เราจะกลัวคนเดียวไม่ได้เราต้องเผื่อเผื่อแผ่ความกลัวให้เพื่อนด้วย
ครับ อย่าบอกนะ
นิด เล่าให้เพื่อนฟังค่ะ
อ้ออ้อ
ว่าเจออะไร
อ้อ
แล้วต้นไม้อ่ะอยู่ห่างจากห้องไปไม่ถึงสิบเก้า
อ้ออ้อ
พี่แจ๊คพอหนูเล่าให้เพื่อนฟังจบนะ
อ้อ
คือพวกหนูนั่งนั่งขัดสมาธิคุยกันปลายเตียงอ่ะ
ครับ
แล้วหนูอ่ะเห็น
อ่า
เหมือนมีคนมาชะโงกอุ้ยชะโงกหน้าตรง ตรงบานเกล็ดอ่ะพี่เหมือนชะโงกหน้าฟังแบบเอียงคออ่ะพี่นึกภาพออกใช่ไหมคะ
อ่า อ่า ครับครับ
คือตัวเขาอ่ะในความรู้สึกหนูอ่ะคือตัวเขายืนอยู่ตรงประตูแล้วเขาก็เอียงแต่คออ่ะ
อ่า
มาส่องอ่ะ
แล้วตอนนั้นเพื่อนรู้สึกเพื่อนเห็นป่ะ
พี่ความ ความเฮงซวยของชีวิตหนูมันอยู่ตรงนี้
เออเออ
เพื่อนใส่พระค่ะเพื่อนไม่เห็นหนูเห็นคนเดียืว
เออ อ มทั้งทั้งที่เราแบ่งปันให้เพื่อนแล้วนะ
ใช่พี่แจ๊คตอนนี้คือหนูขนลุกมากคือหนูอยากให้เห็น
เออเออเออ เออ ครับ
นั่นแหละพี่แล้วคือทั้งคืนนั้นไฟในห้องมีกี่ดวงตรงหัวตรงหัวเตียงตรงโต๊ะกระจกพวกหนูเปิดหมดทุกดวง
ครับ
จนแบบนั่งนั่งนั่งหลับกันนะพี่นั่งเอาหลังพิง
อืม
พิงไอเนี่ยเตียงอะค่ะเพราะเตียงมันเป็นเตียงคู่แต่เรามานั่งรวมกันเตียงเดียวแล้วเอาของไปกองอีกเตียงนึง
ครับ ครับ
แล้วก็นั่งหลับกันจนถึงเช้า
อืม
พอถึงเช้านิดก็เลยไปถามแม่ของเพื่อนนะคะแม่ของนกว่า ไปเล่าให้เขาฟังว่าแบบเออแม่เนี่ยนิดเจอแบบนี้แบบนี้แบบนี้นะ
อืม
ก็เล่าให้เขาฟังแม่ก็หัวเราะมาแล้วมันก็พูดว่า เจอเหรอลูก
อืม
มาอยู่ตั้งหลายวันเพิ่งเจอเหรอโอ้ย
อืม
คนที่นี่เขาเจอกันจนไม่รู้จะยังไงแล้วไม่เชื่อถามพี่นาพี่ก้อยดูสิ
เออ
พี่นาพี่ก้อยเนี่ยคือพนักงานประจำที่อยู่ที่นั่น
ครับ
ไม่เชื่อถามพี่นาพี่ก้อยดูสิเขาเจอกันประจำอ่ะเอาของไปไหว้เขานะลูกหนูไปทำอะไรให้เขาไม่พอใจหรือเปล่า
อืม
ไปเสียงดังหรือเปล่าแม่เขาพูดมาคำนี้
ครับ
นิดก็เลยสรุปได้ว่า เขาเป็นเจ้าที่
อืม
แล้วเขาอ่ะมาเดินวนที่เดินวนหลายๆวันนะคะที่เขามาเดินวนเพราะว่านิดกับนกอ่ะเล่นกันเสียงดังทุกวันทุกคืน
อืมอืม ที่เอาหมอนตีกันไงเอาหมอนตีกันไง
ใช่
เออเออเออ
เขาคงจะรำคาญอ่ะพี่แจ็คบ้านเขาคงจะอยู่ตรงต้นไม้ต้นนั้นน่ะ
เออ ครับ
ค่ะแล้วเขาก็เลยมามาเดินผ่านคือเขาเข้ามาไม่ได้เพราะว่าวันก่อนการแสดงนิดจะใส่สร้อยพระตลอด
เออ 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 เออ
แต่พอหลังวันจากการแสดงอ่ะคือครูบอกให้นิดถอดสร้อยพระนิดก็ถอดแล้วก็ฝากแม่ไว้
เออ ครับครับ
เขาก็เลยมาให้เห็นมาบอกว่าอืมเสียงดังไปแล้วนะฉันไม่พอใจนะอะไรแบบนี้ค่ะ
เออ เออ ครับ
ก็เรื่องก็มีประมาณนี้แหละค่ะพี่แจ็ค
อืม ที่บอกว่าเป็นเรื่องของนักแสดงปริศนาคือเราเข้าใจผิดคิดว่าคนที่เราเห็นคนเนี้ยที่แต่งตัวเตรียมเนี่ยเป็นนักแสดง แต่ที่ไหนได้มันมาโป๊ะก็คือไอ้ตอนที่เราแยกตัวจากเพื่อน
ใช่ค่ะ
ออกมาคุยโทรศัพท์ด้านนอกนอกห้องเนี่ย
ใช่ค่ะพี่แจ็ค
บรรยากาศประมาณสักตอนตีหนึ่งคิดง่ายๆเลยเงียบสงัด กำลังมุ้งมิ้งมุ้งมิ้งกำลังมุ้งแงมุ้งแงตู้แงกับกับแฟนอยู่
เงียบมากพี่แจ็ค ใช่ค่ะ
กำลังโชว์เลยว่าโอ้เนี่ยตอนเช้าลำนะมีคนชมเอาแฟนชมกลับมาเราก็เขินอายเงยหน้าขึ้นไปตรงต้นไม้โอ้โหนึกภาพตามน่ากลัวนะ คือผมว่ามันสตันอะ
พี่แจ็ค สตันค่ะ
เออ
ในใจนิดคือคิดว่าถ้าตอนนั้นเขาไม่ได้แค่ก้มมาเฉยๆแล้วเขายืดคอลงมาจนแบบติดหน้าเราอ่ะตอนนั้นคือหนูคงแบบช็อกแล้วก็เป็นลมตรงนั้นไปเลยอ่ะเพราะแค่เขาก้มลงมาแล้วมองหน้านิ่งๆอ่ะพี่หนูก็แทบวิ่งแล้วแต่พี่แจ็คนึกสภาพคนขาแข็งวิ่งไม่ออกไหมคะคือหนูได้แต่เดินช้าๆแล้วก็แบบ
เออ โอ้ ย ครับ เออ ครับครับ
ทีแรกอะลิ้นแข็งพูดไม่ออกแฟนจะวางแล้วหนูเลยบอกว่าตัวเองอย่าเพิ่งวางนะคือถ้าวางตอนนั้นคือหนูโดดเดี่ยวเลยอะ
เออ เออ เออเออ เออเดี๋ยวนะระยะห่างคือเรายืนอยู่โคนต้นไม้แล้วแหงนขึ้นไปเนี่ยความสูงที่เขาอยู่เหนือเราขึ้นไปสูงขนาดไหนอ่ะคุณนิด
พี่แจ๊คพี่แจ๊คนึกถึงต้นยางนาออกไหมคะที่ต้นเขาจะชะลูดขึ้นไปเลยอะ
นึกออกใหญ่ๆ เออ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 
แล้วกิ่งเขาจะแบบ ไปสักประมาณสักตึกสองชั้นสามชั้นได้เลยอะ
โอ้โห เฮ้ยเดี๋ยวนะในในเนี้ยในนั้นมีมีต้นยางนาอยู่ด้วยถูกป่ะมันคือต้นยางนาจริงๆใช่ไหม
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะมันเป็นต้นยางนาที่สูงสูงที่ว่ามันจะมี
อื ม เอาอย่างนี้
เม็ดบินได้อะค่ะ
นึกถึงต้นยางนาที่อยู่ตรงถนนเชียงใหม่ ต้นใหญ่ๆอย่างนั้นป่ะ
ประมาณนั้นเลยค่ะพี่แจ๊ค
<laughs> แล้วขึ้นไปนั่งอยู่ข้างบนนะนะ
ใช่ค่ะแล้วเขาขึ้นไปนั่งอยู่ข้างบน
อืม เออ
อุ้ยหนูขนลุกมากเลยตอนเนี้ยคือหนูคิดถึงเรื่องนี้ทีไรมันจะเป็นเรื่องที่หนูขนลุกที่สุด
เออ ครับ เออแล้วน่าจะเป็นเหตุการณ์ที่คุณนิดบอกว่าอันเนี้ยชัดที่สุดละ ที่เห็นไม่ใช่มนุษย์ไม่ใช่คนแน่
ชัดที่สุดแล้วค่ะ พี่ต้นยางนาสูงขนาดนั้นแล้วใส่โจงกระเบนแล้วเป็นผู้หญิงอะค่ะ
ๆอ่า อืม ครับ
นิดไม่คิดว่าจะมีผู้หญิงธรรมดาที่ไหนปีนขึ้นไปนั่งเล่นตอนตีหนึ่งนะ
อืม ถูกแล้วไอ้ไอ้ใส่ชุดแบบนั้นด้วยเนี่ย ไม่ใช่ละ
ใช่
อืมอืมอืม
หนูก็ว่าแบบนั้น
ครับ เออนั่นคือเรื่องของนักแสดงปริศนาเดี๋ยวถามก่อนว่ารีสอร์ทของเพื่อนคนนี้ปัจจุบันนี้ยังเปิดทำการอยู่ป่ะ
ปิดไปแล้วค่ะปิดไปเมื่อประมาณสิบปีที่แล้วเขาพยายามรีโนเวทมาหลายรอบแล้วค่ะแต่เส้นตรงนั้นเนี่ย
อ๋อปิดไปแล้ว อืม อืมอืม
มันเป็นอารมณ์แบบทำมาค้าขึ้นไม่ขึ้นเลยค่ะพี่
มันเงียบ
เพราะว่า มันไม่ได้เงียบนะพี่มันเป็นเส้นเอาง่ายๆว่าตอนนี้นิคมอุตสาหกรรมก็ไปขึ้นแถวนั้นนะคะ
อืม ครับ
คือมันไม่ได้เงียบเลยมันเป็นเส้นขาออกจาก
อืม
ตัวจังหวัดไป
อืม
สู่ จังหวัดอื่นนะคะ
ครับครับ
แต่ว่าเส้นตรงนั้นเนี่ยมันแปลกอย่างหนึ่งคือมันไม่ได้มีทางโค้งไม่ได้มีทางเลี้ยวมันเป็นเส้นตรงๆแต่ตรงนั้นเนี่ยแค่จุดนั้นอะมีอุบัติเหตุเกิดขึ้นบ่อยมาก
อ่า อ่า ฮะ อืม ก็เลยตัดสินใจปิดดีกว่า
ใช่หนูคิดว่าแบบนั้นหนูคิดว่าเขาไม่น่าจะเปิดต่อได้แล้วแล้วสุดท้ายของเรื่องนี้ก็คือหนูถูกแม่ด่าว่าทำไมไม่ใส่สร้อยพระเพราะมันมีเหตุการณ์ที่ทำให้หนูว่าต้องใส่สร้อยพระตลอดชีวิตอยู่อะค่ะพี่แจ็คต่อให้ไม่มีสร้อยพระก็ต้องมีสายสิญจน์สักเส้นติดแขนตลอด
อืมอืม ครับ อ่า อืม อืม หมายถึงว่าเหตุการณ์เหตุการณ์ที่จะเล่าต่อไปในตอนหน้าอย่างเงี้ยเหรอ
อันนี้คือแบบ ใช่ค่ะ
เฮ้ยจัดดิ สะดวกเมื่อไหร่หืม
พี่แจ็ค เรื่องเรื่องเล่าหนูอุ้ยได้ตลอดหนูจะบอกว่าเรื่องเล่าหนูเยอะมากเพราะหนึ่งหนูเรียนท่องเที่ยวหนูไปจังหวัดต่างๆเยอะ
ครับ ครับ
แต่ที่หนูเจอพีคๆอ่ะหนูเจอที่เชียงใหม่
อืม ได้ได้เพราะฉะนั้นเนี่ยคุณนิดครับสะดวกเมื่อไหร่ติดต่อมาที่ทีมงานนะ
ได้เลยค่ะพี่แจ็คแล้วก็มีเรื่องไปถึงหนูไปเจอผีโกอินเตอร์ด้วยพี่แจ็คหนูมีเรื่องเล่าผีที่จีนอ่ะเยอะมาก
เออ อืม ผีที่จีนเลยเหรอ
ใช่เพราะหนูเคยไปเรียนอยู่ที่นั่น
เออ เออ
หลังจากที่รับชมรับฟังจบแล้วอย่าลืมกด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะครับขอขอบคุณลอตเตอรี่ออนไลน์ต้องกองสลาก ดอท คอม สวัสดีครับ